สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวกีฬาที่น่าสนใจในช่วงเที่ยงกันนะคะ เริ่มกันที่สสสค่ะ จับมือภาคีเครือข่ายนะคะ จัดกิจกรรมวิ่งกลางโรคค่ะ ออกกำลังกายปลอดภัยภายใต้การระบาดของโรคติดต่อนะคะ โดยจะนำร่อง ยี่สิบสอง จังหวัด ขออภัยค่ะ ยี่สิบสอง โรงเรียนในจังหวัดนนทบุรีค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพหรือว่าสสสนะคะ พร้อมด้วยศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ด้านกิจกรรม ทางกายประเทศไทยหรือว่า ที แพค นะคะ สถาบันวิจัยประชากรและสังคม มหาวิทยาลัยมหิดลและสมาคมกีฬาแห่งญี่ปุ่น ร่วมกันจัดงานเล่นกลางโรคค่ะ เพื่อให้เด็กๆเล่นกีฬาออกกำลังกายอย่างปลอดภัย ภายใต้การระบาดของโรคติดต่อนะคะ ที่ห้องประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่งค่ะ สืบเนื่องจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะคะทำให้เด็กไทยมีกิจกรรมทางกายลดลงมาก เหลือเพียงร้อยละ สิบเจ็ดจุดเจ็ด เท่านั้นนะคะ ต่ำกว่าในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาเยอะเลยนะคะ และแม้ว่าสถานการณ์จะดีขึ้นแล้ว ก็มีการเพิ่มระดับมาเพียงนิดหน่อยเท่านั้น เพิ่มมาอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสอง แต่ว่าก็ยังถือว่าน้อยนะคะ แล้วก็มีเด็กไทย สาม ใน สี่ ค่ะ ที่มีกิจกรรมทางกายไม่เพียงพอค่ะดังนั้น สสส จึงจับมือภาคีเครือข่ายนะคะ ร่วมกันพัฒนาเครื่องมือการเล่นอย่างปลอดภัยขึ้น เพื่อส่งเสริมให้เด็กๆมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอ จึงจัดอบรมเชิงปฏิบัติการนำร่องให้กับ ยี่สิบสอง โรงเรียนที่อยู่ภายใต้สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงของท่านผอ.สำนักเขตพื้นที่การศึกษากันค่ะ
โลกถือว่าเป็นกิจกรรมเรื่องของ Active Learning ที่เป็นจุดเน้นของสพทนะครับที่จะช่วยแก้ไขปัญหา Learning Loss นี้ได้นะครับ รวมไปถึงการ ถ้าเราทำได้บรรลุผลจริงๆแล้วนี่มันก็จะตรงกับสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญของชาติที่บอกว่าทำอย่างไรเด็กเราถึงจะมีสุขภาพกาย สุขภาพใจ สุขภาพใจที่สมบูรณ์รวมไปถึงสติปัญญาที่แข็งแรงสติปัญญาที่เข้มแข็ง และก็ร่างกายที่แข็งแรงครับ
การจัดทำพวกคู่มือเล่นกลางโลกเนี่ยเราก็เชื่อว่าจะเป็นแนวทางหนึ่งที่จะช่วยทำให้เด็กไทยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่คุณครูผู้ปกครองเนี่ยสามารถที่จะมีเครื่องมือที่จะช่วยกระตุ้นให้เด็กๆเขาได้มีโอกาสในการเล่นได้ในทุกทุกวันแล้วก็ปลอดภัยปลอดโรคครับก็อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราตระหนักแล้วก็มองเห็นเรื่องของจุดตรงนี้นะครับ
คาดหวัง ประสบความสำเร็จมากมากน้อยขนาดไหนคะเพราะว่าเป็นโครงการนำร่องครั้งแรก
ครับก็เราคิดว่าเรื่องของการส่งเสริมการเล่นเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างง่ายสำหรับเด็กนะครับแต่ว่าก็เป็นมีจุดยากตรงที่เด็กๆเนี่ยเขาขาดโอกาสในการที่จะเล่นเพราะฉะนั้น การมีคู่มือนี้ มันมีอยู่ก็จริงแต่ว่าส่วนสำคัญก็คือว่าคุณครูพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องมีส่วนสำคัญที่จะช่วยผลักดันแล้วก็ส่งเสริมหรือว่าให้โอกาสให้เขาได้มีโอกาสในการเล่นด้วยนะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นเรื่องของ งานนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยผมคิดว่าทางสสสภาคีสมาคมกีฬาแห่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็เรามีส่วนในการช่วยในส่วนแรกนะครับแต่ว่าส่วนสำคัญก็คือว่าคุณครูผู้ปกครองแล้วก็คนที่อยู่แวดล้อมรอบตัวเด็กเนี่ยก็ต้องช่วยกันในการที่จะกระตุ้นแล้วก็ส่งเสริมเพื่อให้งานนี้นะครับมันเกิดขึ้นได้จริงๆแล้วก็เด็กๆของเราได้มีโอกาสที่จะเล่นมากขึ้นครับ
สำหรับคู่มือการเล่นกลางโรคนะคะ ออกแบบแล้วก็พัฒนาจากข้อมูลงานวิจัยในต่างประเทศ ก่อนนำมาประยุกต์พัฒนาให้เด็กๆเล่นโดยการลดการสัมผัสเล่นแบบกลุ่มเล็กนะคะ แล้วก็ระหว่างสมาชิกในครอบครัวค่ะ เพื่อให้เด็กๆมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพออย่างน้อย หกสิบ นาทีในทุกวันนะคะ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์อันดี เป็นรากฐานสำคัญให้เด็กไทยฉลาดเรียน ฉลาดเล่น และมีพัฒนาการที่สมวัยค่ะ